สวัสดีครับ นาซักอิสาน บ้านบะฮีครับพาพี่พาน้องมากินเมียงตอนเช้าๆครับ บ่เช้าแล้วครับเกือบเที่ยงแล้วแหละ มามาพี่น้องมาเมียงปลาทูครับ นี่ครับ เป่งๆเลยสองโต้ แล้วมีเส้นมีมีข้าวปุ้นครับผักเข้ากับไปย่างหลายพี่น้องเป็นสวนเลยนี่ ผักมีสี่ใบครับผักซี่ผักอิหยังก็มีครับ สะระแหน่บ้านเฮานี่แหละครับแล้วก็ไอ้ หอมเปรย์ ผักกาดหอม ผักสลัดนี่แหละครับและผักซี่ครับ ลงมือเลยครับพี่น้องเป่าไหลอย่าให้ห่างมา สุภูสุขคนแหละครับ เอฟ ซี หรือว่าเพื่อนบ้านทุกคนครับมากินข้าวหน้าซักเด้อวันนี้ครับ รู้อยู่แล้วครับนี่ กินมือเด้อครับเด้อจังสิแซ่บกินเมียงปลาทูนี่ครับ นี่ครับปลาทูเป่งๆเลยโอ้แม่ทอดใหม่ๆฮ้อนๆอยู่ครับ เมียงปลาทูกินข้าวใหญ่ๆเด้อพี่น้องเด้อ ผักเพิกก็ใส่ไป ผักหยังผักหยังหมักใส่ลงไปโลดพี่น้อง กินเมียงปลาทูคำใหญ่ๆคำหน่อยบ่แซ่บพี่น้องนี่ อืม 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 อืมแซ่บแซ่บพี่น้อง ผักกระหลาย จะอึดเลยเนี่ย โอ้ที่นะครับมันบ่สุภาพปานใดครับกินคำใหญ่ปานใดแต่ว่าต้องกินคำใหญ่ๆครับ ของหมู่นี้ครับ กินเมียงนี่ต้องกินคำใหญ่ๆ คำตาเหลือกครับพี่น้อง เอาครับพี่น้อง นี่ โอ้ อืม ไหนเนาะครับทางบ้านเดี๋ยวยังกินกันเนาะครับ ทางบ้านนาซักกันนี่แหละครับ รอบสายรอบบ่ายครับรอบเที่ยงนะนี่เมี่ยงปลาทูครับ อืมใส่ผักหลายๆเด้อพี่น้องเด้อ คำใหญ่ๆโตๆ เมี่ยงละ น้ำจิ้มก็เฮ็ดเองแหละครับ สูตรเสิร์ฟก็ บ่ต้องบอกแล้วครับเฮ็ดเป็นทุกคนแล้วเนาะ สูตรหวานสูตรบ่หวานแล้วแต่คนมัก โอ้คำใหญ่ๆครับพี่น้อง ขอโทษขออภัยด้วยครับเด้อนี่ อืม บางคนบอกเออคือคือคำใหญ่เถอะครับ เมี่ยงสิแหละครับ กินเมี่ยงก็ต้องกินคำใหญ่ๆครับพี่น้อง น่าเกลียดจังน้อยก็ บ่เป็นหยังเนาะครับเนาะคนอิสานบ้านเฮาก็กินจังซี่แหละครับ โอ้ยน้ำจิ้มกับเผ็ดหน่อยหนึงเด้อ พุ่น ผัก ใส่ไป ม้วนเข้าปากบัดนี้ คำตาเหลือก สามคำอิ่มเลยพี่น้องเอ้ย นี่ อืม อ๋อ เด้อครับ พี่น้องปองปายเคยอยู่เคยกินกันเลยครับ บางคนก็เอาปลานิ่นเผา บางคนก็ปลาเพาะปลาคอ แต่แต่ไผมักครับพี่น้อง นาซักนี่ส่วนมากจะปลาทูครับทอด เด้อเฮียใจเจียยองเฮา เฒ่าแก่ร้านโจ๊กครับ มามามาพี่ครับ เออ คำใหญ่ๆเปลี่ยงๆพี่น้องเอ้ยอืม มันเด้อจะปุ่มมันเด้อจ้าเด้อ บ่ตกเฮา ทุกคนแหละครับ เกิดมาเบิดกะขอตัวขออภัยนะครับเด้อ หนังสือบอกกับมี่ครับ โอ้ปลาสองโตครับปลานี้ปลาทอด ปลาทูทอดสองโตเป้งเป้ง อืม อืม สุดยอดเลยพี่น้องเอ้ย ทูครับอู้เนื้อเนื้อเนื้อเลย สุดสุดๆพี่น้องสุดๆ ต้องคำเลยครับพี่น้องคำ ครับพี่น้อง กินมาในพักนึงแล้วครับ รู้สึกว่าอิ่มแล้วแหละ ขอบคุณหลายๆนะครับพี่น้องที่เขามารับชมให้เขามากดติดตาม นาซักอิสาน บ้านบะฮีครับ ขอบคุณ เอฟ ซี เก่า เอฟ ซี ใหม่ทุกคู่ทุกคนแล้วครับ ทุกผู้ทุกคนเลยครับ เพื่อนบ้านที่ดี บ่ทิมกันครับพี่น้อง วันนี้นาซักอิสาน บ้านบะฮีครับเอาไว้สำนี้นะครับพี่น้องสวัสดีครับ